คุณผู้ชมคะก่อนดูคุยแซ่บโชว์
คุยแซบโชว์นะคะคุณผู้ชมค่ะแซบที่สุดอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งด้วยนะคะ
กริ๊ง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 ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นนะแม่
ฉากใหม่มันสวยไงก็อยากจะเป็นแบบแซบไงคุณชมพู่
เออแซ่บจริงแซ่บจริง
คุยแซ่บโชว์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาแซ่บกันยามบ่ายกับเราสองคนที่คุยแซ่บโชว์นะครับบ่ายวันนี้พีเคและใบเฟิร์นรายงานตัวจ้า
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องไปคุยกับเธอ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นสาวสวยคนนึงเลยนะ มากความสามารถมากฝีมือเล่นเป็นนางเอกก็ได้เล่นเป็นตัวร้ายก็ได้
ใช่
แต่เร็วๆนี้เนี่ยดันมีข่าวออกมาว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเธอเกิดศัลยกรรมเป็นพิษหรือเปล่า
<laughs> ก็เลยวันก่อนก็กด IG ดูแล้วบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวของเราก็เลยเชิญมาออกรายการคุยกันหน่อยสิว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าและถ้าเป็นจริงเนี่ยสาวคนอื่นจะสามารถเรียนรู้อะไรจากเธอคนนี้บ้างเอาอย่างนี้มาเลยดีกว่าแตงโมนิดาสวัสดีจ้า
ถูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมมันก็ยัง
สวัสดีพี่พีเคค่ะ
สวยนะ
สวัสดีลุงลงค่ะ
เฮ้ยลุงลงไม่มา ลูกลุงลง
เอาเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแตงโมก็ยังสวยอยู่นี่หว่าแล้วมันปากเบี้ยวตรงไหนได้ยังไงอะ
คือแรกๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเห็นชัดกว่านี้ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนหลังมันดีขึ้นแล้ว แต่ข่าวเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพาดหัวแรงไปหน่อย
เออ
คนเลยตกใจคิดว่าเป็นอัมพาตหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือมันไม่ได้ขนาดในหัวข่าวอะเนาะ แล้วอาการที่มันเกิดขึ้น่อะพี่โมมันเป็นยังไงบ้างอะคะพี่
ใช่ค่ะใช อะ อะไรนะ
อาการที่มันเกิดขึ้นกับพี่โมอะมันเป็นอะไรบ้าง
คือเราเนี่ยเป็นคนที่เคยฉีดสารแปลกปลอมหรือว่าฟิลเลอร์มาก่อน
อืม
ทีนี้พอเวลามันผ่านไปสัก10 ปีแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเอาสารแปลกปลอมไว้ในตัวเรา เพราะมันจะเกิดผลเสียในอนาคต
ค่ะ
อ่า
เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไปเอาออกไปขูดออกแล้วก็ใส่ซิลิโคนเข้าไป
ค่ะ
เออ
แต่ช่วงที่ใส่เนี่ยอะแรกๆไม่เป็นอะไร แต่เราก็คือรู้สึกชาๆตึงๆหลังจากคนที่ผ่าตัดมันก็จะมีอาการแบบนี้อยู่แล้วเหมือนคนทำฟันอะไรแบบเนี้ยค่ะ ทีนี้มันก็ค่อยๆพังผืดค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
คนที่ผ่าตัดจะรู้เลย แล้ว พอมันก่อตัวขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็ อาจจะไปโดนเส้นประสาทบ้างกล้าม
ค่ะ
อืม
เนื้อบ้าง
ค่ะ
ทำให้ปากของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะผิดรูปใช่ค่ะ
แปลว่าเวลาที่เราพูดหรือว่าที่เราใช้งานในรูปของปากเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอย่างนี้เหรอพี่โม
ใช่มันจะไม่เป็นธรรมชาติเหมือนเดิมอะค่ะ แต่มันก็จะดีขึ้นในทุกๆวัน
แล้วมันเป็นอย่างนี้นานไหมแตงโม
มันเป็นมานานมากแล้วค่ะ มันค่อยๆเป็นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ บางช่วงก็ดี บางช่วงก็ไม่ค่อยดีแล้วแต่การรักษาตัวของเราอะค่ะ
เหรอ แล้วไปหาหมอแล้วหมอเขาว่าไงหมอเขาบอกว่าจะหายขาดเดี๋ยวเมื่อไหร่
คุณหมอบอกว่ามันมีทางที่เส้นประสาทกับกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเชื่อมต่อด้วยกันเอง แต่ว่ามันต้องใช้เวลาอดทนรอนิดนึง เพราะว่ามันก็ค่อนข้างเสียหายไปเยอะเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเราก็ขูดอย่างรุนแรงอะนะคะ เรา
ค่ะ
ก็ยอมรับว่าขูดไปซะเยอะเลยแหละ
แล้วอย่างนี้
ก็ค่อนข้างที่จะแบบขา
อาการแบบเนี้ยมันมีผลกระทบกับชีวิตเราเยอะไหม
มีผลชีวิตกระทบกับชีวิตเราเยอะไหมก็อาจจะมีว่างว่าแบบบางคนเขาคุยกับเราเขาก็จะอาจจะไม่มองหน้าเราละอาจจะมองแต่ปากเราละอะไรอย่าง
เออ
อืม
เงี้ยค่ะ
<laughs> แค่นี้
เฮ้ย
แล้วก็
เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะมีอะไรแปลกปลอมเดินผ่าน
ใน
แมวเมื่อกี้แมว
ไปผ่านมาอ๋อแมว
แมวแมว แมวอยากออกทีวี
เออแล้วงี้พี่โมนอยไหมพี่ถ้าสมมติว่าแบบการใช้งานของรูปปากเราเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันต้องมีผลกระทบต่อจิตใจเราเราเกิดอาการนอยไหม
ใช่ ยังไงมันก็ต้องมีผลกระทบต่อจิตใจเราอยู่แล้วเพราะว่าอย่างแรกเลยคือแบบเราทำงานในวงการแบบนี้เราต้องใช้หน้าตาหากินใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่
พออาชีพที่เรารักมันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกตอนแรกก็จิตตกแล้วก็แบบ เสียใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราเห็นพัฒนาการของมันว่ามันมีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อืม
เราก็มีความหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหายแล้ว
อ๋
ค่ะ
ทุกๆคุณหมอ
อ
ก็ confirm แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออตอนที่เป็นเนี่ยกินข้าวกินน้ำได้ไหม
อืม
ปกติค่ะ
ไม่มีน้ำไหลออกข้างปากคือพี่ต้องบอก
โบ
ไม่มีค่ะ
อย่างนี้เฟิร์น
ท็อกไงน้ำไหลก็เออ
พี่เคยโบท็อกไงแล้วคือหมอไม่เก่งไงและกินน้ำแล้วมันออก
ค่ะ มีเคยเห็นแบบในแบบพวกมุกตลกเขาก็มี
นี่แหละเป็นมาแล้วเธอเป็นมาแตงโม
เหรอ
ไม่เป็นค่ะไม่เป็น
ไปถึงขนาดนั้นเนาะพี่โม
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ยเริ่มมีปฏิกิริยาและปากของเราเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นที่แบบเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันผิดปกติไป
ก็คือหมายถึงอาการทางร่างกายใช่ไหม
ใช่
มันก็จะรู้สึกว่ามันดึงรั้งเราจะรู้สึกตึง
อืม
อืม
คือแบบเหมือนคนไปทำฟันแล้วมันไม่หายชาสักทีอ่ะ
เหมือนเราฉีดยาชาแต่ว่ามันไม่หายชาสักทีเพราะปกติ
อ๋อ
ใช่คือตอนเนี้ย
ยาชา 2-3 ชั่วโมงก็จะหายแล้วเนาะ
ข้างล่างเนี้ยมันก็ยังชาอยู่
อ๋อ
อืมแล้วอย่างนี้คือสภาพจิตใจตอนนี้เป็นไงบ้างณวันนี้เลยอ่ะดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนเลยทั้งพี่ๆในวงการทั้งคุณหมอจากหลายหลายสมาคมมากๆไม่ว่าจะแผนโบราณหรือแผนปัจจุบันแล้วก็กำลังใจจากแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยทำให้จิตใจดีขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยอัน
อืม
โอ
นี้
แตงโมแล้วช่วงหน่อยอ่ะตอนที่แบบจิตตกที่สุดตอนนั้นหนักขนาดไหนเนี่ย
้
ค่ะ หนักมาก
หรอ
หนักมากเลยคือ
คือไม่ออกไปไหนเลยเหรอ
ไม่ออกเลยค่ะคือเท่าที่หายไปโมว่าโมหายไปเกือบปีนะ
อืม
โมอยู่แต่บ้านอยู่แต่กับลูกไม่ไปไหนเลย
อืม ค่ะ
ใช่
เออเขาบอกว่าส่งผลกระทบทางด้านการทำงานด้วย
เรื่องละครไง
บอกว่าตอนนี้ก็คือไม่
ใช่ค่ะ
ได้รับละครละครก็ไม่ได้เข้ามาหรือว่าผลงานก็ไม่ได้มีเลย
ใช่ ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือภาพนิ่งเราอาจจะหลบเลี่ยงในการ movement ปากได้
อ่า
แต่ว่าถ้าละครเนี่ยมันหลบยากเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราเกรงใจผู้ใหญ่ถ้าเราจะไปทำงานให้เขาแล้วเราไม่เต็มที่
อ่าเข้าใจ
แต่ณ
เรา
เข้าใจ
ปัจจุบันนี้คือได้แล้วใช่ไหมพี่ณปัจจุบันนี้คือเล่นละครได้แล้วใช่ไหมกลับมาเล่นละครกลับมาแสดงอะไรอย่างนี้ได้อยู่ไหม
เป็นแบบนี้ อ๋อใจพี่ไปนานแล้วแต่ว่าในสภาพร่างกายใบหน้าของเราเนี่ย เราก็ต้องให้คนอื่นเป็นคนตัดสินว่ามันโอเคแล้วหรือยังอะไรอย่าง
อ๋
อืม
เงี้ย
อโอเค
เพราะว่าเราเห็นตัวเองทุกวันเนี่ยเราก็จะแบบบางทีเราอาจจะ
ใช่ใช่ แตงโม
สังเกตไม่เห็นว่ามันยังไง
แตงโมพี่จำได้ตอนนั้นที่มารายการของเราอ่ะเราเคยคุยกันว่ามีบางช่วงที่แตงโมเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็หายไปแล้วทุกอย่างดีขึ้นแล้วและอย่างพอมาเจอหน้าตัวเองเบี้ยวอย่างเงี้ยอีโรคซึมเศร้ามันกลับมาไหม
ใช่ค่ะ โอ้โหหนักเลยค่ะ คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่ากลับหรือไม่กลับคือโมเป็นมาโดยตลอดเพียงแต่ว่า โรคซึมเศร้าเนี่ยมัน เป็นหนักเป็นเบามันแล้วแต่บางช่วง
อืม
คือพอช่วงที่โมเป็นแบบเนี้ยมันยิ่งแย่เพราะว่า คุณพ่อโมเพิ่งเสียพี่พีเคจำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่แล้วก็เรื่องนั้นโมก็ยังเสียใจอยู่เลย
อืม
แล้วพอมาเรื่องนี้โมต้องมาเป็นหัวหน้าครอบครัวคนเดียวโมเหลือคนเดียวแล้วแล้วโมมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยลูกโมก็ต้องเลี้ยง
อืม
อย่างคนอื่นๆที่อยู่ในความรับผิดชอบของโมก็เยอะเพราะฉะนั้นโมก็รู้สึกว่าแบบ ตอนนั้นเนี่ยโรคค่อนข้างที่จะแบบเป็นหนักเหมือนกัน
อืม
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยโมก็กลับมาเป็นต่อมหมวกไตล้าอีกแล้ว
ต่อมหมวกไตล้า
ใช่เคยเข้าไปเคยพูดในรายการคุยแซ่บโชว์นี่แหละเมื่อนานมาแล้ว
อืม
แต่ก็กลับมาเป็นอีกแล้วเพราะว่าด้วยความที่เราอาจจะมีความเครียดสะสม
เหมือนตอนนี้สุขภาพเรา เหมือนตอนนี้สุขภาพเราก็ไม่ค่อย จะดีนะพี่โมเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องดูแลตัวเอง
เออ
ใช
ใช่ไหม
แล้วอย่างนี้
่ ใช่ค่ะ
เราทำยังไงทำให้ตื่นมาแล้วยิ้มได้ทุกวันทำยังไงแตงโม ยิ้มได้หรือยังอย่างนี้ดีกว่า
ก็ อะไรนะคะ
ยิ้มได้หรือยังตื่นมาทุกวันเนี่ยยิ้มกับตัวเองได้หรือยัง
เป็นบางวันค่ะ
โอ้เข้าใจเลยว่ะ
อ่ะอย่างที่บอกการทำงานก็มีสะดุดอะแหละเพราะว่าเราก็รับงานได้ไม่เต็มที่พี่โมก็รับงานได้ไม่
นะ
ใช
เต็มที่ตอนนี้ถึง่ขั้นว่าแบบมีการเอาเงินเก็บมาใช้บ้างไหมพี่
ใช่ค่ะ
เออ
ตอนนี้ก็คือ กินเงินเก็บนี่แหละค่ะแล้วก็เอาเงินลูกมาใช้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
เงินลูกมีเงินลูกด้วยนะลูก
กระโดดไปถึงเงินลูกแล้วนะคะตอนนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เออ
รถก็ต้องขายแล้วนะคะตอนนี้รถตู้ต้องขายแล้วนะ
ไหนๆ
ต้อง
คะใครสนใจ
หรอ
อันนี้กำลังขายรถอยู่กำลังขายรถอยู่ใช่ไหมพี่ขายได้ยัง
ติดต่อมาได้นะคะ ใช่ค่ะ ยังค่ะยัง
ไปซื้อ
ขายเลย
แต่ก็มีคนติดต่อเข้ามา
ซะไปซื้อเขา
รุ่นไหนปีอะไรพูดเลยขับมาเท่าไหร่แล้ว
H1 น่ะพี่แต่10 ปีแล้วอะ
อ่ะ10 ปีกี่กิโลแล้ว
เออ
200,000ค่ะ
ขายเท่าไหร่
เออ
หนูตั้งในใจไว้400,000
โอ้ย 400,000ถูกเอาอย่างนี้ใครที่สนใจเดี๋ยวติดต่อผ่านคุยแซบโชว์กันละกัน
เออ
H1 ในปี 2010 400,000 กิโลเขาขายเอ้ย
ขายให้ด้วย
ค่ะ
กี่กิโล
ปี
200,000 กิโล
200,000โล
2017
ขาย 400,000 บาทจะต่อให้เดี๋ยวทีมงานจัดการให้กันละกัน
อ่ะ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เงินที่เราเก็บมาแตงโมมันคิดว่า
ค่ะ
ถ้ายังไม่รับงานเนี่ยใช้ได้อีกถึงเมื่อไหร่
นี่แหละคือปัญหาที่โมจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง คือจริงๆแล้วโมก็มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะ ก็คือเซรั่ม แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็ โมหุ้นกับเพื่อนเพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มเหนียวหรอก
อืม
ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอก
เข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นอกจากนั้นก็คือเราอาจจะต้องเอาของในบ้านหรือว่าอะไรก็ตามที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เอามาขาย
อืม
อืม
เพราะว่าเก็บไปก็บ้าสมบัตินึกออกไหมคะ
เออจริง
ใช่
แล้วก็ยุคนี้ช่วงนี้โควิดแบบนี้ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรมันก็
เออ
เนาะ
อยู่อย่างเดิมอะค่ะ
ดีมากขายไปเถอะอะไรที่เราไม่ใช้บอกเลยว่
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
าขายไปเถอะเอาอย่างนี้สมมุติว่าคนดูรายการของเราตอนนี้เขามองแตงโมตอนนี้เขาบอกว่าโอ้ยรถก็ต้องขายของก็ต้องขายแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมันมีแว่วเข้ามาในหูว่าโอ้ยช่วงนี้แตงโมตกอับจะเสียใจไหม
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วคำว่าตกอับเนี่ยโมเชื่อว่านะ เป็นกันทั้งประเทศแล้ว
อื
<laughs> จริง
ม
มันถ้างั้นโมอาจจะขอเป็นนักแสดงคนแรกเลยก็ได้จริงๆมันก็ไม่ใช่คนแรกหรอกโมเห็นแล้วแหละว่ามีหลายท่านที่เขาขายสมบัติทิ้ง
อืม เออ
โมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ ยุค New Normal อะค่ะเราต้องปรับตัวให้ทันถ้า
ใช่
ใช่
เราไม่ทำแบบนี้เนี่ยเราก็อยู่ในยุคอนาคตไม่ได้อะ
ดีมากแตงโมอย่าไปใส่ใจคนอื่นมากเอาตัวเราเอา
อืม ถูก
ค่ะ
ครอบครัวเราให้รอดกันละกันเอาอย่างนี้
อืม
ใช่ค่ะ
สมมติผู้จัดละครกำลังจะมีละครเรื่องใหม่แล้วดูคุยแซ่บโชว์อยู่ตอนนี้แตงโมอยากจะบอกอะไรเขาจัดไป
ก็อยากจะบอกว่า ถ้าสมมุติว่าพิจารณาหน้าดูแล้วนะคะยังพอที่จะไว้ใจแล้วให้มัวรับบทบาทหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ความเมตตาเลยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ยน่ารักมากหายไวๆนะ
อืม หายไวๆพี่โม
ขอบคุณค่ะ
เออจะขายอะไรก็ขายไปเถอะเอาให้ทุกคนรอดกันละกันตามนั้นนะ
เออถ้ามีอะไรสนใจเดี๋ยวเข้าไปดูในไอจี
ขอบคุณค่ะ
ได้แตงโมขอบคุณนะจ๊ะ
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่พีเค
พี่โมดีค
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะลุงลง
่ะ
น่ารักมากคนนี้บายอ่ะ
<laughs> ลุงลงไม่มา
ค่ะ
แขกรับ
เป็นกำลังใจเนาะ
คือจะบอกว่าในช่วงนี้นะอย่าไปใส่ใจอะไรใครมากมายและอะไรที่เอาตัวรอดได้ทำ
มันมีทั้งแบบภาวะของการที่แบบสมมติแบบบางคนอาจจะมีรายได้ไม่เท่าเดิม
เออ
และถ้าสมมติว่าเราไปเครียดเนี่ยป่วยตามมาอีกนะ
ก็ที่เขาชอบบอกเลยว่าตกอับตกอับหรือเปล่า
เออ
ขนาดเนี้ยไม่ได้ขายอะไรเลยนะยังโดน
ก็เดี๋ยวรอซื้อรถเพิ่มไง
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยบอกเขาทีหลัง
บอกแล้วหนูบอกแล้วซื้อรถเพิ่ม
อ้าวแขก
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ